สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Everyday Science อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมฟ้าผ่า ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามแต่ก็น่ากลัว ถึงได้เป็นอันตรายถึงชีวิต ไปดูกันค่ะ ฟ้าผ่าคือปรากฏการณ์การปล่อยประจุไฟฟ้าจำนวนมหาศาล ระหว่างเมฆกับเมฆหรือเมฆกับพื้นดิน แรงดันไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนั้นสูงมากๆ นับล้านโวลต์เลยทีเดียว เมื่อฟ้าผ่าลงมา กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านวัตถุต่างๆ ด้วยความเร็วสูงมาก ทำให้เกิดความร้อนสูงถึง สามหมื่น องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ซะอีก ด้วยพลังงานไฟฟ้าและความร้อนที่สูงขนาดนี้ ฟ้าผ่าจึงสามารถทำให้เกิดไฟไหม้ ทำลายสิ่งก่อสร้าง และเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเกิดฝนฟ้าคะนอง ควรหลีกเลี่ยงที่โล่งแจ้ง และอยู่ห่างจากวัตถุที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าด้วยนะคะ หากมีประสบการณ์เกี่ยวกับฟ้าผ่า แชร์มาให้ฟังหน่อยนะ แล้วพบกันใหม่กับ Everyday Science ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ